Day 5 กินเที่ยว 1 วันที่เมืองโอตารุ เริ่มเดินทางจากเมืองซัปโปโร นั่งรถไฟเพียง 30-40 นาที ก็มาถึงเมืองโอตารุ เรานั่งลงมาที่สถานีมินามิโอตารุ หน้าสถานีมีซากุระต้อนรับอยู่ ขอสักรูปละกัน เริ่มเช็คอินแลนด์มาร์คสำคัญที่ทุกคนต้องไป พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ด้านในมีกล่องดนตรีให้เลือกซื้อกลับบ้านหลายแบบมาก เดินออกมาด้านหน้าจะเจอกับนาฬิกาไอน้ำที่พ่นไอน้ำทุกๆ 15 นาที ข้ามถนนมาอีกฝั่ง จะเป็นร้านเค้ก LeTAo เมซันโต เป็นร้านขนมชื่อดังของเมืองโอตารุ เดินเข้ามาในถนนซากายมาจิ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของเมืองโอตารุ ตลอดสองข้างทางมีร้านอาหาร ร้านค้า ร้านกาแฟของฝาก เยอะจนเลือกเข้าไม่ถูกกันเลยคลองโอตารุ แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองโอตารุ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเช็คอิน ขอแถมอีกที่หนึ่งที่ที่เราชอบมาก สวนพฤกษศาสตร์เทมิยะ อยู่บนเนินเขา มีลานหญ้ากว้างๆ สามารถมองเห็นวิวทะเลสวยๆ และก็ท่าเรือโอตารุ เราอยู่จนถึงเย็น แล้วก็นั่งรถไฟกลับซัปโปโร บรรยากาศเมืองนี้เต็มไปด้วยความน่ารัก เดินเพลิน มีของกินอร่อย กลับมากินอูด้งแกงกะหรี่แถวแถวซุซุกิโนะ อร่อย เผ็ดร้อน แต่คิวยาวไปหน่อย เจอกัน Day 6 ยังอยู่กันที่ซัปโปโร